สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha86 tarot นะคะ วันนี้เราทำ topic หัวข้อที่ว่า ไม่มีเราแล้ว เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาส่องคนคนนั้นของคุณกันว่า ชีวิตเขาเป็นอย่างไร เมื่อเขา ไม่มีเราอยู่แล้ว เขาคิดถึงเราไหม เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขาเสียดายเราไหม เขาเป็นอย่างไรกับชีวิตของเขานะคะ ทั้งหมดเลยนะ โอเค ขอ การกดไลค์การกดติดตาม การกดแชร์ แล้วก็พี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่นะคะ ขอค่าครูการกดติดตามหน่อยเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มีน้ำใจทำ time stamp แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารักการกดไลค์ซึ่งกันและกันเนาะโอเค ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นที่อยากจะรู้เรื่องราวของเขา แล้วก็ความรู้สึกที่เขามีต่อเรา กองที่1สีเขียว กองที่2สีชมพู กองที่3สีฟ้า ไพ่เป็นสีเขียวหมดเลยนะ กองไพ่ แต่ว่า จะต่างกันตรงที่ลูก พลังหินสีนะ ว่าคุณชอบสีไหนแล้ว match กับกองไพ่กองไหน โอเค เลือกได้แล้วไปกันเลยค่ะที่รัก 1 2 3ขอเช็คพลังงาน energy ของคุณ3ใบนะคะ ว่าพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เหมือนคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งขึ้น คุณมองถึงเป้าหมายของชีวิตตัวเองเป็นหลักนะคะ คุณมองเห็นคุณเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะพบเจอกับความรักที่ดี กับคนที่ใช่ และคนที่จักรวาลมอบให้กับคุณ บางทีคุณคิดว่าที่ผ่านมา คุณอาจจะผิดหวังกับความสัมพันธ์มาเยอะ แต่คุณเชื่อว่า ความดีของคุณแล้วก็การที่คุณมีจุดมุ่งหมาย มีพลังงานความหวังความฝันที่ดีอ่ะ คุณจะสามารถพบเจอกับสิ่งนั้นได้นะคะ คุณเชื่อแบบนั้นนะ คุณเชื่อว่าปาฏิหาริย์ของความรักของความสัมพันธ์มีจริง คุณมีความแน่วแน่ คุณมีความแบบ คุณสามารถที่จะสามารถ healing ตัวเองอะแล้วก็ไปข้างหน้าได้ คุณเชื่อพลังงานที่ดี คุณเชื่อในสิ่งนั้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ คุณอาจจะเสียดายกับสิ่งที่ผ่านมา แต่คุณก็รู้ว่าคุณสามารถที่จะพบเจอกับสิ่ง ที่สวยงามแล้วก็ความรักที่ดีได้นะคะ โอเค หรือบางท่านก็ได้พบเจอกับความรักที่ดีแล้วเนาะ ถ้าเป็นพลังงาน energy ประมาณนี้ไปต่อค่ะ ขอดูค่ะว่า เขาคนนั้นเป็นอย่างไรแล้วชีวิตของเขาคนนั้นนะที่คุณถามถึงนะ เหมือนเขาอยู่กับตำแหน่งหน้าที่การงาน เหมือนเขาแบบ เขาก็เป็นสายธรรมะหรือทำอะไรในสิ่งที่แบบชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะเหมือนเขากับอยู่กับความรับผิดชอบในเรื่องของงานหรือตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น เขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจกับชีวิตในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาเลือกเขามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินความสัมพันธ์เขากำลังเริ่มต้นอะไรกับชีวิตพยายามที่จะ healing ตัวเองให้ชีวิตของเขาได้มีอะไรที่ดีขึ้นในชีวิตในเวลาขณะนี้นะคะ โอเคแล้วเขาไม่มีเราแล้วเขาเป็นอย่างไรอีก เขารู้สึกอย่างไรกับเราไหมเขาเป็นอย่างไรกับเรา เหมือนชีวิตเขาอะก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนอะไรกับใครได้ในเวลาขณะนี้นะ เขามองถึงเรื่องของงานของเงิน ของตำแหน่งหน้าที่ของชีวิตเป็นหลักอะค่ะเขายังไม่สามารถให้ใจหรือให้ความรู้สึกหรือให้ความรักกับใครได้เต็มที่แต่เขาก็มีความรักมีคนเข้ามาเขาก็มองดูใจคนอื่นไปด้วยแต่เขาเองก็ขอบคุณเขาก็คิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงว่าคุณน่ะคือเขารู้ว่าคุณน่ะดีกับเขาเขารู้ว่าคุณเป็นคนมีความรัก ให้กับเขาอย่างแท้จริงเขารู้ว่าคุณเป็นคนดีมากๆเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ เขาคิดถึงความดีของคุณเขาคิดถึงความจริงใจของคุณที่คุณดีกับเขาอะเออแล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีกคะ อืม แต่เขาก็เลือกแล้วในสิ่งที่เขาตัดสินใจ บางทีเขาก็อยากวนกลับมาหาคุณนะเขาก็คิดถึงคุณอยู่ เขาอยากกลับมาเขาคิดถึง แต่เขาก็เหมือนเขาก็มีอีโก้อะเหมือนเขาก็หยิ่งในสิ่งที่เขาตัดสินใจอะค่ะอยากกลับมาคิดถึงวันที่แบบพวกคุณเคยไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงแต่เขารู้ว่าความรักกับความสัมพันธ์ความรักของคุณกับเขาอะ คือมันเป็นไปต่อกันไม่ได้แล้ว มันได้จบไปแล้ว ถึงอยากจะวนกลับมาถึงคิดถึงอยากจะวนกลับมาแต่เขาก็เหมือนเขาแบบ เขามีอีโก้อะค่ะเขาเชื่อมั่นในตัวเองในสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้ว เขาก็เลย ไม่ยอมที่จะลดศักดิ์ศรีหรือลดตัวเองอะ เพื่อจะวนกลับมาเหมือนกลัวหน้าแตกกลัวเสียหน้าอะไรประมาณนี้นะแล้วเขาก็เลยพยายามที่จะโฟกัสที่ชีวิตการงานแล้วก็การเงินของตัวเอง เขาเป็นยังไงกับเราต่อคะ อ่ะ เขาคิดถึงคุณมากๆตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาก็นิ่ง ไม่ทำอะไร ได้แต่เก็บความคิดถึงนี้ไว้ คิดถึงวันที่พวกคุณเคยผูกพันกัน เคยอยู่ด้วยกัน เขายังนึกถึงวันนั้นของคุณนะคะ ที่เคยมีกันและกัน โอเค แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขารู้ว่าคุณกับเขาคงต้องแยกย้ายไปเจอกับความรักครั้งใหม่ เจอกับสิ่งใหม่ แล้วเขาเสียดายเราไหม เขาเสียดายคุณอยู่นะเขารู้ว่า คุณเก่งขึ้น คุณสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรได้ดีขึ้น คุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้เร็ว แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรได้ดี เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง และคุณก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต และคุณสามารถทำมันได้ในเวลาขณะนี้ เขามองเห็นซึ่งความสามารถของคุณ แต่เขาก็เป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่เบื้องหลังนะ จริงๆแล้วเขาก็มีความปรารถนาดีต่อคุณนะคะ โอเค ยังไงต่อ จริงๆเขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้แหละ แต่ก็นิ่งแต่ก็ไม่ทำ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเหมือนต่างคนก็ต้องเลือกในทำที่มันไปข้างหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมากับคุณกับเขากลับมาถึงจะวนกลับมาสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ เขาถึงอยากจะ ให้คุณได้เจอกับคนใหม่ หรือเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า แล้วก็สามารถไปต่อกับความสัมพันธ์ของคุณได้ เขาเองก็คิดถึงคุณ นึกถึงคุณ นึกถึงความดี นึกถึงความจริงใจ ที่คุณมีให้ เขาเองก็เสียดายนะ เสียดายคุณ เสียดายที่ไม่สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์กลายเป็นคู่ครองหรือเป็นคนรักกันในอนาคตได้ แต่จริงๆแล้วเขาไม่สามารถที่ยังอยากจะมีชีวิต เป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวกับใครได้ในเวลาขณะนี้ เพราะว่าชีวิตของเขาต้องการอิสระอยู่ เขาคิดถึงเรื่องเป้าหมายของชีวิตหรือความมั่งมีหรือความร่ำรวยฐานะตำแหน่งหน้าที่หรือโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก แต่ถ้าจะมีคนเข้ามาเขาก็เหมือนดูใจคบหาดูไปแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้สามารถที่จะลงหลักปักฐาน หรือจะคบกับใครจริงจังที่จะเป็นครอบครัวได้ถึงขนาดนั้น แต่เขาก็ ขอบคุณแล้วก็คิดถึงคุณเสมอในความจริงใจที่คุณมีให้กับเขานะคะ เอาเป็นว่า เหมือนเขาก็โฟกัสที่ชีวิตของเขาแหละตอนนี้ เขาก็คิดถึงคุณอยู่แล้วก็เสียดายคุณด้วย อยากวนกลับมาแต่ก็นิ่งแต่ก็ไม่ทำเพราะว่าคิดว่าสิ่งที่ตัดสินใจแล้วสิ่งที่เลือกแล้วมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วระหว่างคุณกับเขาและเขาก็มีความปรารถนาดีอยากให้คุณพบเจอ กับคนที่ใช่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะโอเคขอให้คุณโชคดีกับความรักค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไป ผู้ที่เลือก กองสีชมพู อ่ะหินสีชมพูนะ เอาหินเป็นหลักนะคะ ขอดูพลังงาน energy ของคุณ3ใบค่ะ จริงๆคุณอะ มีเป้าหมายในชีวิต คุณรอคอยใครสักคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ คุณผ่านสถานการณ์กับความลำบาก กับความยากกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณเจอกับคนเจ้าชู้ คุณคิดว่าคุณเอาเขาอยู่ แต่จริงๆแล้วมันก็เอาไม่อยู่อะเนาะ มันก็เหนื่อย มันก็หนัก แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็ไม่ชัดเจน สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเหมือนคุณก็ต้อง healing ตัวเองแล้วก็ต้องสร้างความหวังใหม่ สร้าง passion ใหม่แล้ว ก็เหมือนจะคาดหวังกับคนใหม่อะไรใหม่ๆ มันจะทำให้คุณเจออะไรใหม่ๆได้ดีกว่า นะคะ ถ้าคุณเป็นพลังงาน energy ประมาณนี้ไปต่อ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ตอนนี้เขาอยู่กับความลุ่มหลง กับคนแบบเสน่หาตัณหาปัญหา แต่ยังไม่มีความรักที่จริงใจ ยังไม่เจอกับความรักที่จริงใจ แต่เขาอ่ะเหมือนอยู่กับความต้องการความอยากได้ความใคร่ดี อยากอยู่กับหญิงหรือชายที่มีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะแยะมากมาย ยังไม่สามารถเจอกับคนที่จริงใจหรือจริงใจกับใครได้เลย ตอนนี้เขาเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย หรือคบกับใครก็ต้องการผลประโยชน์ต้องการความช่วยเหลือ มีความลำบากในเรื่องของการเงินนะคะ คิดถึงเรื่องทรัพย์สมบัติ คิดถึงเรื่องเงิน มีความต้องการ มีความอยากได้ อยู่กับความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้น แต่จริงๆ อยู่ในสภาวะสถานะกับการเงินที่ไม่โอเค แต่ก็ยังแสวงหาความต้องการไม่รู้จักจบสิ้น นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรัก เหมือนคบ เหมือนเลิก เหมือนคุยไป เหมือนมี something ไปวันๆ คุยไปคบไป แต่ยังไม่จริงใจกับใคร และยังไม่เจอใครที่จริงใจกับเขาเช่นเดียวกันนะ ตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์เรื่องของการเงินที่ลำบากหน่อยนะคะ คนของคุณที่คุณถามถึงนะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราวันนี้ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนรักของเขา เขารู้ว่าคุณอ่ะรักเขา และเขาก็รักคุณ เขารักคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ เขามองว่าเขาเสียดายที่แบบว่า ไม่สามารถที่จะต่อยอดหรือเก็บเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไว้ได้นะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับคุณนะเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาเสียดายคุณ เขาคิดถึงวันเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาคิดถึงวันเวลาที่คุณดีกับเขา เหมือนเขาอะไม่เคยเจอคนที่จริงจังและจริงใจกับเขาอะเหมือนคนที่เข้าหาเขาอะต้องการแค่เรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ หรือคนที่เข้ามาเหมือนเป็นอะไรที่ฉาบฉวยแล้วก็จากไป แต่คุณอะมีความปรารถนาดีและก็มีความรักดีๆให้กับเขา ตอนนี้เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็ตระหนักคิดได้ นะคะ แล้วเขาเป็นยังไงต่อ เนี่ยเขาอยากจะกลับมามีชีวิตที่เป็นแฟนกับคุณ หรือเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาส หรือมีโลกของคุณกับเขาอะเป็นสังคมของคุณกับเขา อยากจะมีวันนั้นของกันและกันอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ เขายังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลย ตอนนี้เหมือนเขาคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ โอ้โห เขาคิดถึงวันที่อยู่กับคุณน่ะ เนี่ย The Devil The Lover เกิดขึ้น หึงหวงอยากได้คืน คิดถึง เหมือนคุณถูกใจเขามากๆ ในเรื่อง 18 บวก แล้วก็เรื่องของความรักความดี ความจริงจัง ความจริงใจ เขาได้รู้แล้วว่าการที่คุณ ออกจากชีวิตเขาไป หรือคุณกับเขาออกจากกันไปอ่ะ การพบเจอกับคนมากมาย ไม่มีใครจริงใจกับเขาเท่ากับคุณ และไม่มีใครรักเขาจริงเหมือนคุณ วันนี้เขาคิดได้ วันนี้เขานึกได้ วันนี้เขารู้ได้ นะคะโหเขาอยากกลับมารักคุณเหมือนเดิมอ่ะเขาอยากได้คุณเป็นคู่รักเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วจะยังไงต่อไปคะ แต่เขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขารู้ว่าคุณนิ่งเขาก็นิ่ง เขารู้ว่าคุณดีมากเขาอยากกลับมานะ เขารอให้คุณติดต่อ แต่เขาไม่กล้าติดต่อคุณเพราะว่าเขาทำให้คุณเสียใจอ่ะเขากลัวเขาหน้าแตกโอ้โหเขาอยากกลับมาค่ะที่รักเขารักคุณเขาคิดถึงคุณมากๆเขาคิดถึงคุณมากๆเขารักคุณมากๆเขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่า ไม่มีใครดีกับเขาเท่ากับคุณอีกแล้วเขาเหมือนสูญเสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไป โอ้ แต่เขาก็เหมือนก็มีอีโก้นะเขาก็พยายามอดทนแบบว่า ไม่แสดงออกอะนิ่งอะแต่อยากกลับมาอยากติดต่ออยากกลับมาโอ้คิดถึงมากเลยอะตอนเนี้ย แต่ก็ไม่กล้าที่จะติดต่อคุณ เนี่ย เหมือนเป็นกังวลว่ากลัวว่าคุณน่ะ จะไม่คุยกับเขาอะค่ะ เพราะว่าคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างวันนั้นเขาอาจจะพูดอะไรที่ไม่โอเคสำหรับคุณ เนาะเขากลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา แต่เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้ ในวันที่คุณกับเขาจากกันไปอะ เขาคิดว่าเขาไปได้ เขาคิดว่าเขาทำได้ เขาพยายามที่จะหาคนใหม่ หรือไปอยู่กับคนที่แบบคุยกับคนเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายแล้วเขารู้ว่า คนที่เข้ามาหาเขาอะไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจกับเขาเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบช่วยเหลืออะไรเขาได้ มีแต่ต้องการที่จะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขา แล้วก็จากเขาไป ในวันนี้เขารู้ได้แล้วว่า คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเขา คุณมีความจริงจัง มีความจริงใจ มีความรักดีๆ เขาเสียดายคุณมากๆ และเขาอยากจะกลับมากับความสัมพันธ์นี้ อยากจะขอโอกาส แต่ก็นิ่ง แต่ก็เงียบ ไม่กล้า เพราะว่าวันนั้นเขาทำให้คุณเสียใจมากๆ แล้วก็พูดอะไรบางอย่างกับคุณ เขาก็กลัวว่าการกลับมาเนี่ยมันจะ เหมือนเขาก็กลัวเขาหน้าแตกเหมือนกันนะ เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาส เขาก็เลยได้แต่มองคุณ แล้วก็ส่องคุณ แล้วก็ดูคุณ แล้วก็ได้แต่อดทน แล้วก็เก็บความคิดถึง ตรงนี้ไว้ในใจของเขาอะค่ะ เมื่อไม่มีคุณ เขาได้รู้แล้วแหละว่าความรักที่แท้จริงคืออะไร เขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ แล้วเขาก็รักคุณด้วยตอนนี้ โอเค ขอให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า ต่อไปผู้ที่เลือกสีฟ้า พลังงานของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้3ใบ ว้าว คุณเป็นผู้หญิงที่แบบสวยเซ็กซี่ดูดี เหมือนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะ คุณรักตัวเองมากขึ้น เหมือนคุณแบบมองถึง ศักยภาพในตัวเอง มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น คุณดูแล คุณใส่ใจตัวเองมากขึ้น คุณพร้อมที่จะไปข้างหน้า คุณพร้อมที่จะเผชิญอะไรกับหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตคุณไม่กลัวอะไรแล้วอะคุณดูแลตัวเองได้ดี คุณไม่ว่าจะเป็นสภาวะจิตใจร่างกาย คุณใส่ใจดูแล และตอนนี้คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มีใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณ นะ พลังงานของคุณเป็นประมาณนี้นะคะแต่คุณอาจจะมาถามถึงแค่คนนี้เฉยๆแหละว่าเขาเป็นอย่างไร <laughs> ขอดูเขาค่ะว่าแล้วคนนี้ที่คุณถามถึงเขาเป็นอย่างไรแล้วชื่อของเขา เหมือนเขากำลัง พยายามที่จะอยู่กับงานกับเงินนะคะ อยู่กับชีวิตครอบครัวหรือคนรักของเขา แต่เหมือนเขาก็เจอสถานการณ์กับความรักที่ไม่โอเค เหมือนเจอความรักที่โดนแทงข้างหลังหรือหักหลังนะคะ แต่เขาก็ต้องยอมจำนนกับมันในสิ่งที่เขาเจอในสิ่งที่เขาเลือก เหมือนเขาเองก็อยู่กับความลุ่มหลงความต้องการความอยากได้ที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น ความรักความสัมพันธ์ของเขาหรือตัวตนของเขา เขาอาจจะหักหลังคนรักของเขาและคนรักของเขาอาจจะหักหลังเขาก็ได้ เป็นไปได้หมดพลังงานของเขาไม่โอเคเลยนะคะ แต่เขาเองก็เหมือนพยายามที่จะเข้าใจแล้วก็ healing ตัวเองเพื่อจะไปต่อกับชีวิต แต่เขาเป็นคนที่มีความต้องการอยู่ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะ เหมือนเจอกับคนที่ดีเจอกับคนที่ใช่แต่ก็ไม่ยอมหยุด เหมือนมองหา ผู้หญิงมองหาผู้ชายหรือมองหาคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆ มีความต้องการในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือเรื่องของอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้เงินอยากมีผู้หญิงอยากมีผู้ชายอยากมีความสัมพันธ์คือ มีคนนี้ก็ไม่จบอะค่ะอยากมีความต้องการอยู่ไม่ขาด เหมือนละซึ่งกิเลสหลายๆอย่างตัวเองไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ แล้วเขาก็เจอกับความสัมพันธ์ที่โดนหักหลังด้วยในเวลาขณะนี้นะคะ ขอดูต่อค่ะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ เหมือนเขาโฟกัสในชีวิตของเขานะในสิ่งที่เขาเป็น เขาก็นึกถึงคุณอยู่ในสิ่งที่คุณเคยแบบมอบโอกาสหรือมอบสิ่งดีๆให้กับเขา คุณเคยช่วยเหลือเขาในเรื่องของการงานในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา เขาคิดถึงตรงนั้นที่คุณเคยดีกับเขาแล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะดูดีขึ้นมาก เป็นโอ้โหเป็นราชินีเป็นผู้หญิงที่ perfect เป็นผู้ชายที่ perfect น่ะเขามองว่าคุณแบบว่ามีดีมีความสำเร็จขึ้นเยอะเขาเสียดาย เขาเสียดายคุณนะ แล้วเขาเป็นยังไงกับเราต่อ คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นมีความรู้มีความสามารถขึ้นเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณนะคะตอนนี้เขาเสียดายคุณ เขารู้ว่า แต่คือได้เสียดายก็ได้แต่เสียดายแหละแต่ว่าเหมือนตัวเขาก็เหมือนอยู่กับปัญหาของตัวเอง อยากจะคุยอยากจะขอคำปรึกษาจากคุณน่ะ แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะคุยไม่กล้าที่จะให้คุณได้รู้มากเพราะว่ากลัวโดนคุณซ้ำเติมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาคิดถึงคุณอะเขารู้เขามองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์แบบดูดีไฮโซสวยและรวยมากอะแล้วก็มีความรู้ความสามารถนะคะมากขึ้นเขาเสียดายคุณอะเขาคิดถึงคุณด้วยอะค่ะ แต่ตัวเขาเองก็เป็นคนเหมือนเดิมอะยังไม่สามารถที่จะเหมือน healing ตัวเองหรือสามารถที่จะแบบกลับมาจริงจังหรือจริงใจกับคุณได้ ก็ได้แต่เสียดายคุณ เขาก็ยังเป็นคนของเขาก็ยังเป็นแบบเดิม เขาเป็นคนที่คบคนอะไม่เคยให้ใจใคร เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดคบฉลาดเลือก แล้วก็มีคนเข้าหาอยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ซับซ้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาคิดถึงคุณแหละที่แน่ๆแต่สุดท้าย คือเหมือนเสียดายเหมือนคิดถึงเหมือนนึกถึง แต่ถามว่าจะให้กลับมารักหรือกลับมาทำอะไรเพื่อเราไหมก็ไม่นะ เพราะว่าเขาก็คิดแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลัก เหมือนพยายามที่จะประคองตัวเองให้แบบไปเจออะไรใหม่ ๆ หรือดีกว่า พยายามที่จะแบบมองหาคนที่แบบโดดเด่นหรือดีกว่า เหมือนบางทีก็อยากเอาชนะคุณนะ เหมือนแบบว่า โอเค ก็มองว่าคุณสวย คุณรวย คุณดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสียดายคุณอยู่ แต่เขาก็คิดว่า เออ ฉันก็ต้อง ไปข้างหน้าให้ได้ แล้วก็เจอคนที่โอเค มากกว่านี้ให้ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในสิ่งที่เขาเป็น เขาคิดถึงในสิ่งที่คุณเคยทำดีๆกับเขาอะ เออ แต่เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้ เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เขาจะไม่ยอมแบบว่าเหมือน อยากคิดถึงอยากถามอยากมาหา แต่ก็จะไม่ทำเขารู้ว่าคุณน่ะแบบ perfect อะเหมือนคุณกับเขาถูกปลดปล่อยกันและกันแล้วล่ะค่ะ เขาคงไม่กลับมาแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาพยายามที่จะมองหาคนที่แบบโดดเด่นกว่า หรือจะเอาชนะให้เจอคนที่ใช่กว่านะคะ ที่ดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะ แต่โอเคเราไม่ไปแข่งกับเขาหรอก เราก็แค่ถามเขาไปอย่างนั้นแหละ สุดท้ายแล้วคุณก็ perfect กับเขาอยู่ดี <laughs> เพราะพลังงาน energy คุณมันโอเคกว่านะคะ ที่รัก โอเค แล้วเป็นยังไงต่อ เมื่อไม่มีเราเขาเป็นยังไงต่อ เขาก็พยายามที่จะใช้เวลา เพื่อจะ สนองในสิ่งที่เขาต้องการแสวงหาคนที่ใช่แสวงหารักใหม่อยู่เรื่อยๆ พยายามที่จะทำให้ตัวเองมีชื่อเสียง มีงานมีเงิน แต่ตัวเขาอะเป็นคนที่เย่อหยิ่งพอสมควร คิดว่าตัวเองแบบ ใช่อะ เจอคนไหนก็ได้ มีใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้จะคิดถึงนึกถึงเราอะ แต่ก็หยิ่ง อ่ะ ปล่อยเขาหยิ่งไป เราก็อยู่ของเรา เราสวยและรวยมากกว่าอยู่แล้ว โอเค อ่ะ พลังงานของคุณนะคะ คุณจะเจอกับคนรักที่ใช่กับคนที่โอเค ความรักครั้งใหม่หรือรักที่คุณจะเจอ คุณจะเจอคนที่ perfect คนที่จบไปแล้วปล่อยไปเถอะค่ะ ไม่ต้องคิดจะเอากลับมาอีกนะคะ คุณได้เรียนรู้อะไรมามากพอแล้ว การที่คุณจะ healing ตัวเองแล้วไปข้างหน้าเป็นอะไรที่ดีกว่า คนที่สามารถคบคุณแล้วก็ให้ความสุขกับคุณได้ และคุณจะเจอคนที่เป็นทั้งเนื้อคู่ เป็นทั้งความรักที่เกิดขึ้นจากพรหมลิขิตมอบให้กับคุณ เมื่อคุณ healing ตัวเองได้ คุณมีพลังงาน energy ที่ดีขึ้น คุณจะเจอกับรักที่ดี และก็เจอกับคนที่สามารถยกย่องคุณออกหน้าออกตา และเป็นคนในครอบครัว เป็นคนรัก เป็นคนที่สามารถแต่งงานอยู่กินกันแบบครอบครัวได้สำหรับคนที่คุณถามถึง เขามีความต้องการไม่รู้จักจบจากสิ้น และเขาเองก็ถึงแม้ว่าต้องการจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเขามากมาย แต่เขายังไม่สามารถที่จะตกลงปรงใจที่จะคบใครเป็นสามีเป็นภรรยาได้ เพราะว่าเขาแบบพยายามมองหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แต่จริง ๆ แล้วอ่ะความ perfect หรือความที่ดีที่สุดมันไม่มีอยู่จริง นอกจากมันขึ้นอยู่กับความว่ายอมรับในจุดของกันและกัน แต่เขาเป็นคนที่แบบว่ามองหาความ perfect มองหาความที่แบบเลิศอยู่ตลอดเวลา แล้วต่อให้เจอบางทีเขาก็เหมือนเจอกับคนที่ดี แต่ก็ยังไม่ยอมหยุด ก็แสวงหาอยู่เรื่อยๆนะคะ โอเค ตาม topic นี้เขาก็คิดถึงคุณแล้วก็เสียดายคุณ แต่ตัวเขาก็เหมือนมีความหยิ่งในตัวเหมือนตัวเองเหมือนกันนะคะ ที่จะไม่ contact หรือจะไม่ทำอะไร โอเค ขอให้คุณพบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าแล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย